สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้ขอมาฟาดอีจังไรหน่อยนะคะ อีจังไรนี่มันจังไรจริงๆนะ อีดอกเนี่ย ปากเพเวอร์เพเวอร์นะคะ ปากเพเวอร์หน้าเอาตีนตบนะคะ FC คือเห็นแบบปากมานั่งวิพากษ์วิจารณ์เขาทำไมเหรอ อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีการพึ่งไอ้นี่แล้วนะ มันบอกว่าอ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีการพึ่งทนายความกันแล้ว เดี๋ยวนี้ไปพึ่งบวงสรวงแล้วไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเหรอ ไปพึ่งไสยศาสตร์แล้วเหรอ สันดานเดียวกันหมดเลยนะคะ FC นะเขาจะพึ่งไสยศาสตร์นะอีจังไรนะ และเขาจะพึ่งนะเขาจะพึ่งไสยศาสตร์ เขาจะพึ่งอะไรก็แล้วแต่ แต่มึงมาเสือกอะไรด้วย ฮะทนายความก็ส่วนทนายความเขาตามทำตามขั้นตอน ทำไมอ่ะ เขาจะเชื่อมั่นของเขาอ่ะมันผิดตรงไหนวะกูถามหน่อยสินะอีจันไร ถ้าลุงพลน่ะ เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำเนี่ย ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการไปขอพรเนี่ย มันไปหนักหัวมึงเหรอให้จังไรกูถาม นะ มึงไม่ต้องมาถามลุงพลหรอกว่า ถ้ามั่นใจ กับทนายความทำไมมึงต้องดิ้น ไปขอพรตรงนู้นทีตรงนี้ที กูสงสัยอ่ะมึงไม่ต้องสงสัยหรอก นะกูว่าฝั่งมึงนั่นแหละตัวดิ้นอีควาย คนเนี่ยเขาทำบุญทำทานเขาไปขอพรผิดตรงไหนอะกูถามมึงหน่อยสิจังไร นะแล้ววิธีการทำบวงสรวงเนี่ย เพื่อที่จะ ทำบวงสรวง จัดงานวันเกิดให้กับองค์ปู่ปริจิตเนี่ย มันไปหนักหัวพวกมึงไหม ที่มึงออกมาดิ้นกันเนี่ย ฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ FC ลุงพลเนี่ย แกก็พยายามบอกนะคะว่าอยากให้ถึงเหลืออีก8 วันอยากให้ถึงเร็วที่สุด ใครมั่งไม่อยากจะไปรับฟังคำพิพากษา คนเรานะเว้ย เขาถูกใส่ร้ายป้ายสีอีจังไรอีสันดานหมา ถูกใส่ร้ายป้ายสี เอาคดีความไปให้เขา พวกมึงมันสารเลวยังจะมานั่งกระแนะกระแหน่เขาได้ทุกวี่ทุกวัน พอเขาจะเรียกร้องความบริสุทธิ์ให้กับตัวเองเนี่ยพวกมึงมันเป็นเหี้ยอะไรการที่ทำบวงสรวงเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ถ้ามึงมั่นใจมากเนี่ย มึงไม่พึ่งทนายความแล้วเหรอคนละส่วนปะวะฮะอีจังไรมันคนละส่วนไหมในการที่ทนายความเนี่ยเขายื่นเรื่องเขาทำเรื่องจนจะฟังคำพิพากษาอยู่แล้วเนี่ยแต่ลุงพลเนี่ยแค่ทำบวงสรวง อาการมึงออกกันขนาดนี้เลยเหรอถามจริงเหอะ ฮะ อ๋อตอนนี้หันไปพึ่งไสยศาสตร์แล้ว นะหันไปพึ่งไสยศาสตร์แล้วอยากจะให้ตัวเองรอดถ้าตัวเองบริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ยจะกลัวทำไมถ้าตัวเองมั่นใจจริงๆอ่ะจะไปหาไหว้วัดนู้นวัดนี้ทำไมอะไรของมึงอีจังไร อะไรของมึง แล้วเขา กูถามจริงๆเหอะ ครั้งที่สองที่มึงบอกว่า ทางตำรวจเข้าไปค้นบ้านเนี่ย เขาบุกเข้าไปค้นนะเว้ย เข้าไปค้นโดยที่ไม่มีหมายค้นน่ะ กูถามหน่อยสิ หมาตัวไหนเนี่ยมันจะชอบหมาตัวไหนที่จะ คือไม่บอกเขาอะไม่บอกกล่าวเขาเลยอะ อยากค้นก็ค้นอะ เห็นประชาชนเป็นอะไรอะอีควายมึงดูบ้าง สันดานพูดแล้วของขึ้นนะ FC เกลียดนะพวกฝั่งเนี้ยนะฝั่งนี้แม่งเห็นแก่ตัวฝั่งที่เอาแต่ตัวเองมึงดูอีสางเน่าซิมันทำเหี้ยอะไรบ้าง มึงดูตั้งแต่ต้นไหมอีควายอีจังไร มันเคยขึ้นไปหาลูกมันไหมมันเคยหันหลังไปหาลูกมันไหมขนาดศพห่อแล้วมันยังไม่เคยเปิดผ้าเลยอีสัตว์ นะมึงอะยังมาใส่ร้ายป้ายสีลุงพลอีกเพียงแค่7 นาทีไทม์ไลน์ก็ไปดูจากไทม์ไลน์ตามข่าว สงสัยตามข่าวก็ไปสงสัย ผลสุดท้ายก็ไปยืนยันให้ตำรวจไปเซ็นให้ตำรวจว่าสงสัยลุงพลไปเพิ่มคดีให้ติดคดี288อีชั่ว กูไม่อยากจะพูดเลยนะพวกมึงอ่ะ คือเอาตรงๆนะคะ FC ไอ้ตัวตุ่นนะมันอยู่ฝั่งมันอยู่แล้วไงพยายามที่จะล้มลุงพลให้ได้ไง นะลุงพลจะสู้กับอะไรอ่ะตอนนี้ลุงพลสู้กับอะไรสู้กับตัวเองเขาก็ต้องไปขอพรในเมื่อมึง นะอีจังไรนะในเมื่อถูกใส่ร้ายป้ายสีขนาดนี้ถ้าไม่พึ่ง บุญไม่พึ่งบารมีของตัวเองเนี่ยจะพึ่งหมาตัวไหนกูถามหน่อย มีแต่พวกมึงมันกลั่นแกล้ง นะขนาดข้าว111กระสอบมึงยังปิดกันแล้วปิดกันอีกกูไม่เห็นหมาตัวไหนออกมาพูดแม้แต่คนเดียว นอกเสียจากพวกกูออกมาพูดกันอีจังไรเหี้ย โอ้โหมีการถามมั่นใจ ตอนนี้ไม่มั่นใจทนายความแล้วเหรอที่เขาทำคดีความให้อ่ะ ถ้ามึงมั่นใจอ่ะ ว่ามึงไม่ได้เป็นคนทำจริงๆมึงจะไปพึ่งทำไมอ่ะไสยศาสตร์อะไรของมึงอีจังไร เป็นเหี้ยอะไร โอ้โห ตัวนี่ดีมากเลยนะพวกมึงน่ะดีมากเลย ฟังพวกกูไม่เคยดิ้นนะกูจะบอกให้ ในการที่ลุงไปทำบุญ9 วัด มันเป็นสิ่งดี คนเรานะ เขาไม่ได้ทำ เขาก็อยากจะทำความดีทำความมั่นใจให้กับตัวเอง ให้ตัวเองรู้สึกสบายใจไม่ต้องกังวล คนเรานะเว้ย ในการที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีอ่ะ มันจะลงปากกาแบบไหนก็ได้เหี้ย ทั้งคนที่ไม่ได้ทำไปโยนความผิดให้ แล้วถ้าคนที่เขาไม่ได้ทำมึงไปประหารชีวิตเขาเนี่ยใครจะผิด ไม่ใช่พวกมึงเหรออีสัตว์ ให้จังไรกูถามหน่อย เหี้ยจริงๆนะคะ FC โอ้โหแม่งของขึ้นนะคะ บอกว่าอะไรนะตอนที่เขาไปค้นรถอ่ะทำไมต้องแบบโอ๊ย กังวลดูหน้าตาแบบต้องมานั่งทำพิธีต้องกินไข่กินไข่ไม่เท่าไหร่นะ FC นะต้องกินน้ำอะไรนะน้ำมะพร้าวเอ้ามันเกี่ยวอะไรอ่ะเขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขาเขาจะไปไหว้พระจะไปวัดไหนไปไหว้ที่พระไหนวัดไหนก็ได้ คืออะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจเราก็ทำใช่ไหม FC เพราะว่าเราถูกกระทำย่ำยีถูกใส่ร้ายป้ายสีโดยอีสางเน่าอีสันดานหมา เขาก็จะต้อง ไปทำบุญเพื่อให้ตัวเอง นะเพื่อให้ตัวเอง ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องกังวลอีควาย มึงไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยถ้ามึงบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะ มึงจะทำทำไมมึงจะไปนู่นไปนี่ทำไมมึงจะไปวัดทำไมมึงจะอะไรของมึง มันแปลกด้วยเหรอวะ ในการที่ คนที่ถูกใส่ร้ายต้องไปหาไปไหว้พระตรงโน้นไปไหว้พระตรงเนี้ยมันผิดตรงไหนเอามาตรามาสิอีจังไร อีสัตว์ที่นั่งพูดนั่งแพร่มแพร่มแพร่ม ปัญญาอ่อนชิบหายเลย นะแล้วไปขอพรทุกที่มันหนักหัวกระบาลมึงไหมล่ะ สงสัยอีก พอเขาไปขอพรสงสัยอีก หาว่าลุงพลเนี่ยร้อนตัว พึ่งแต่ไสยศาสตร์พึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วยังไงอ่ะ กูเห็นเล่นกันเป็นแถบเลยนะไอ้เรื่องไสยศาสตร์ไอ้เรื่องบวงสรวงเนี่ยมันเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนากูถามจริงๆในเมื่อเขาไปไหว้พระแล้วเขามีความสบายใจเขาก็ต้องไปอีจังไร อีควายและถ้าเกิดว่ามึงโดนใส่ร้ายบ้างล่ะกูถามมึงหน่อยสิว่ามึงจะต้องไปไหว้พระไหมไปขอพรไหมกูถามมึงนิดนึงสิ เกลียดจริงๆเนี่ยนะคะ FC ฝั่งเนี้ยบอกตรงเลย พอเราได้ยินแล้วเรารู้สึกของขึ้นน่ะ คือเวลามันพูดอะไรเนี่ย คือมันแบบว่า มันคิดถึงแต่ฝั่งว่าเราเนี่ย มันคิดว่าลุงพลเนี่ยทำถ้ามึงคิดว่ามึงบริสุทธิ์มึงจะไปไหว้พระทำไมไปขอพรทำไมอีควายอีจังไรอีสันดานหมา เหี้ยจริงๆเลย ตลกอ่ะ แม่แค่ไปเนี่ยมันบอกว่าอะไรนะ จำได้ไหมคะ FC ตอนที่จำเลยเนี่ยขึ้นไปไหว้ ขึ้นไปกินน้ำสาบานเนี่ยจะต้องมีการแบกพระหน้าปกไป2 องค์นะแล้วก็มีการแบกครุฑไปด้วยธรรมดาที่ไหนคะ FC ลองคิดดูแล้วกันน่ะพึ่งไสยศาสตร์ขนาดไหนอะ ฮะถ้าคนที่ไม่กลัวจริงๆอะถ้าคนที่ไม่กลัวจริงๆทำไมต้องแบกไว้ด้วยเอ้ามึงหนักหัวอะไรเขาล่ะ ฮะ เขาจะแบกอะไรไปเขาจะเอาพระไป นะมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงปะมึงจะมานั่งพูดหาพระแสงของเงาอะไรไว้จังไรกูถามมึงหน่อย พยายามนะคะ FC ขุดเรื่องเก่าๆมาพูดมึงหันไปดูอีสางเน่าบ้างสิ ลูกมันยังไม่ชายตาแลเลย ฮะมันยังไม่สนใจลูกมันเลยลูกมันตายหาตายโหงมันยังไม่เคยสนใจเลยมึงเชื่อกูไหมอีจังไร มันเคยไปดูไหมมันเคยไปเหลียวแลลูกมันไหม แอบขึ้นไปไปทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไปโทษลุงพลป้าแตนไปด้อมด้อมตรงท่ออีสัตว์มึงขึ้นไปตรงต้นไม้เนี่ยมึงไปทำเหี้ยอะไรมึงถามมันด้วย มึงทำอะไรอยู่ตรงต้นไม้ มึงเห็นอะไรบางอย่างอีสัตว์ พูดแล้วของขึ้นนะ FC คนเขาไปขอพรบอกไม่พึ่งแล้วเหรอทนายความไปพึ่งไสยศาสตร์แล้วเหรอแค่บวงสรวงแค่นี้พวกมึงแม่งเอามาเหยียบย่ำเอามาเล่นกันอีพวกเลวทั้งหลายอีจังไรอีดอกทองอีปากพะเวอร์พะแว่เฮ้ยงึดหลาย